สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาทำน้ำยำปลาช่อนลุยสวนนะคะ ปลาช่อนแบบทอดนะคะ น้ำตาลค่ะ น้ำปลาค่ะ มะนาว น้ำต้มสุกค่ะ คนให้น้ำตาลละลายก่อนก็ได้นะ น้ำพริกเผาค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ ตะไคร้ลงไปค่ะ พริก กระเทียม หอมแดงหรือว่าหอมแขกนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ใส่ ต้นหอมแล้วก็ใบมะกรูดนะคะ หรือว่าใครอยากเอาใบมะกรูดไว้ใส่ตอนโรยโรยข้างบนตอนที่เราไปราดนะคะ ก็ได้นะคะ นะคะทุกคนเป็นอันเสร็จนะคะ คือใครอยากได้น้ำเยอะก็เพิ่มปริมาณไปอีกนะคะ วิธีนี้เป็นวิธีสูตรตามใจนะคะ ทุกคนอยากได้รสชาติแบบไหนนะคะ ก็ปรุงแต่งได้เลยนะคะ รสชาติอันนี้ก็จะออกแบบหวานๆเปรี้ยวๆนิดหน่อยนะคะ อร่อยกลมกล่อมเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน น่ากินมากเลยค่ะ นี่กลมกล่อมมากเลยค่ะ นี่นะคะ ก็เอาไว้ราดตอนจะกินนะคะ ถ้าราดไว้ก่อนมันอาจจะแบบนิ่ม ปลาก็จะนิ่มนะคะ ราดตอนกินนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ